สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADEverywhere นะ วันนี้เราจะมารีวิว เตา K2 SPEED GRILL นะครับ ที่พวกเราเพิ่งซื้อ กันมาใหม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ 7 โคด จังหวัดสระบุรี ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีฝนตกหนักมาก จริงๆอ่ะกล่องเนี้ยมันก็จะมีกล่องให้สวยงามพร้อมกับสติกเกอร์ K2 นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เปิดก็ ปลดล็อกปกติ นะครับ นี่เป็นเตาที่พกพา ขนาดเล็ก ข้างในก็จะมีที่ ตะแกรงย่าง นี่แกงย่าง คือถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันเกิดชำรุดเนี่ยเราก็สามารถสั่งกับ K2 ได้ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็น ที่รองถ่านนะครับ โอเค นี่อันนี้ ที่รองถ่าน ตัวนี้ก็จะเป็น ที่วางถ่าน เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เอากลางขา กลางถ่านเอา เราก็ วางลงไป นี้เลย อันเนี้ยที่รองถ่านเห็นไหมก็วางอย่างนี้ไม่ให้ถ่านมันติดข้างล่าง เรามีตัวจุดถ่านเห็นไหม นี่ เราไม่ต้องไปก่อไฟเผาไปเลย จบ แล้วเราก็ซื้อถ่านอัดแท่งมาซึ่งจะได้นานมากด้วยก็ราคาของตัว K2 SPEED GRIll อ่ะจะอยู่ที่ 960 บาทณ ปัจจุบันก็คือปี 63 นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ ก็ผมว่ามันก็ใช้ง่ายดีนะเนี่ยสะดวก นี่ เราก็วางได้เลย นี่เห็นไหม ก็เอาเนื้ออะไรวางนี่ถ้าอันนี้ร้อนใช่ไหมก็จะมีตัวจับ เนี่ย ยกเนี่ย ก็ใช้งานง่าย เดี๋ยวเรามา ปิ้งให้ดูว่า จะน่ากินไหม โอเค
ภาพมาที่ part นี้คือกำลังเริ่มก่อเตาแล้วใช่ปะ
ใช่ วันนี้เรามีคอหมูย่างที่เราหมักมาค้างคืนเลย
ค้างคืนกี่คืน
1 คืน
<laughs>
ลา ลาขึ้น
3 คืน
คืออร่อยอร่อยไม่รู้ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ค่ะ
แต่เปรี้ยวเน้นเปรี้ยว
มันจะแบบเหมือนแบบเปรี้ยวๆเหมือน
คือรสมันแหละ
มันเปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแบบว่าเตรียมอุปกรณ์ ทำครัว
โอ้โห
กินได้เลยอย่างงี้ พอได้นะ
ฝึบนิ้ว
อื้อหือ หน้าโคตรฟินอะ หน้าไม่สุกหรือหน้าอร่อย
บนหัว
<chuckles>
บนหัว
คือมุมนึงก็เหมือนแบบไม่มีความสุขนะแต่มุมนึงก็ฟินมากคือไม่รู้ว่าจะยังไงดี